ไปไหนครับ
อั่น โทษเด้อจ้า พอดีพวกหนูสิไปวัดภูพร้าว วัดเรืองแสงแหมค่ะ
อ่าครับ
อ้ายผ่านบ่คะ
ผ่านครับ
อั่น ขอไปนำแหน่ได้บ่คะ
ขึ้นรถเลยครับ
โอเค ขอบคุณค่ะไปขึ้นรถค่ะ
ครับ
สวัสดีครับผมนายชูวิทย์พิทักษ์พรพัลลภ สสอุบลราชธานีเขตเจ็ดศรีเมืองใหม่โขงเจียมดอนมดแดงตาลสุมและอำเภอเมืองอีกสองตำบลวันนี้ อยากมาเชิญชวนนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับไปชมภาพยนตร์ภาพยนตร์ New Normal เรื่องแรกของประเทศไทยเรื่องศรีเมืองใหม่นะครับเป็นการนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีวันนี้เนี่ยอยู่ในหนังเรื่อง ศรีเมืองใหม่น่าจะเข้าโรง ในอุบลราชธานีเนี่ยช่วงประมาณวันที่แปดกรกฎาคม ซึ่งจะอยู่ในช่วงเกี่ยวกับงานแห่เทียนเข้าพรรษาอุบลราชธานีพอดี นะครับ ก็พี่น้องก็จะได้ชมบรรยากาศของเมืองอุบลว่าที่ไหนที่เรายังไม่เคยได้ไปเที่ยวบ้างเราจะได้เห็นในภาพยนตร์เรื่องศรีเมืองใหม่ จึงอยากเชิญชวนพี่น้องบอกกันต่อๆกันไปครับว่า เชิญชวนกันไปสนับสนุนภาพยนตร์เรื่องศรีเมืองใหม่โดยการรับประกันคุณภาพโดย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดอุบลราชธานี ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีและส่วนราชการต่างๆและก็ผมชูวิทย์พิทักษ์พรพัลลภรับประกันครับ